เราจะมาดูวิธีโกงท่า SNAP โดยที่ไม่ต้องใช้แรงเยอะสำหรับคนที่ยัง ฝึกเล่นอยู่ ชั่วโมงแรกที่ผมสอนไปก็คือบางคนก็ยังปั๊มไม่เป็นเลย เลี้ยวก็พอได้ใช่ไหมครับ เราก็จะใช้วิธีเลี้ยวโค้งเนี่ยครับ เดี๋ยวทำ SNAP โดยที่ไม่ต้องใช้ความเร็วเยอะอะไร เพียงแต่ใช้วิธีการวางเท้าดูเลยนะครับ การวางเท้าเราทำไว้เหมือนเดิมเลยครับ เสร็จแล้วก็พับขา อย่างนี้ไปนะครับ ทิ้งน้ำหนักมาที่ขาหน้า ทิ้งน้ำหนักที่ขาหน้าแล้วก็มือไต่ๆพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บก็ยกขานิดนึง เท้าหลังเนี่ยครับ จะเป็นตัวที่สมมติถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายเท้าหลังเนี่ยเราก็จะดันแล้วปัดไปข้างหลัง แต่ว่าตาเนี่ยตาเราจะต้องมองตรงนี้นะครับ ไม่ได้มองข้างหน้านะครับ สมมติดูนะเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายปุ๊บเนี่ย เท้าหลังก็อยู่อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับพอยืนขึ้นมาอยู่ที่ปลายบอร์ดเสร็จแล้วตาเนี่ยหันไปมองด้านข้าง พอถึงจุดที่เราเลี้ยวปุ๊บเราก็ เลี้ยวปุ๊บแล้วก็ ใช้ขาถีบสมมุติถ้าเป็นเท้า เราจะเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ ตาเราก็ต้องมองไปด้านนู้นเลยนะครับ มองไปด้านหลังเสร็จแล้วพอถึงเวลาน้ำหนักมันมาอยู่อย่างนี้ปุ๊บเราไต่ไป อย่างเงี้ยไต่เสร็จแล้วก็ยืนเสร็จแล้วก็เอาส้นเท้าเนี่ยถีบ ตอนที่เราเลี้ยวโค้งอ่ะมาดูจังหวะนั้นกันดีกว่า ผมจะเลี้ยวซ้ายพอ มาถึงจุดตรงนี้ที่ผมจะเริ่มเลี้ยวตาผมจะมองไปทางซ้ายนะครับ เสร็จแล้วก็ มาถึงตรงนี้ผมก็ อยู่ลักษณะนี้แล้วผมก็จะถีบขาตรงนี้ไป แล้วมันก็จะดังแครก ทิ้งน้ำหนักอยู่ขาหน้านะครับ ตามอง ได้ความเร็วระดับหนึ่งแล้วตามอง เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวา แล้วตามองทางนี้นะครับ ตอนนี้ก็อ่อนแรงมากเพราะแดดร้อน ตอนเช้าก็ถ่ายไม่ได้ฝนตกถนนลื่น ตามองทางขวาแล้วก็ วางเท้าแล้วก็ส้นเท้าก็ถีบตรงนี้ออกไปตอนเลยตรงนี้นะครับอ๋อ ผมลืมบอกไปแบบหนึ่ง ขาหน้าผมยังวางอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าให้เลยมาครึ่งหนึ่ง เลยมาครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนเท้าหลังเนี่ย เท้าหลัง เท้าหน้าผมถนัดขวาผมก็วางอย่างนี้ เลยล้อหน้ามาครึ่งเดียวครับส่วนเท้าหลังเนี่ยผมไปเหยียบไว้ตรงนี้เลยถ้า ผมจะเลี้ยวขวาผมก็เอาส้นเท้าตรงนี้เลยมานิดหนึ่งแล้วเอาส้นเท้านี่ดันถ้าผมจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมผมก็เอาเท้าซ้ายเนี่ยเลยมานิดหนึ่งแล้วผมก็เอาเท้าซ้ายดันตอนที่จังหวะที่จะเลี้ยวกับก๊อกตัวนี้นะครับ มาเรามาดูกันเลย ตาดูนะครับ ระยะห่างก็แค่ประมาณสัก3 เมตรเลยครับตาดู แต่นี่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่าว่าวางเท้ากันยังไง ไปดู โอ้ เห็นไหม อ๋อเดี๋ยวก่อนกล้องกู โอเค เห็นไหมเห็นไหม เท้าหน้าไม่ว่าจะถนัดซ้ายถนัดขวาเราก็ให้วางเลยมาครึ่งหนึ่งแล้วน้ำหนักยังทิ้งไว้ทั้งขาหน้าไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรก็ทิ้งน้ำหนักไปอันนี้เลี้ยวซ้ายอันนี้เลี้ยวขวาก็ทิ้งน้ำหนักไปที่ขาหน้า เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวางี้ ขานี้ก็มีหน้าที่ดันตรงนี้ เวลาเลี้ยวซ้ายใช่ไหมน้ำหนักทิ้งมาขาหน้าเหมือนเดิม ขาหลังก็มีหน้าที่ดันตรงนี้ แต่เนี่ยเข้าใจแล้วนะ โอ้ย ก็ไม่น่าจะเล่นยากอะครับเพราะว่า ด้วยวัยอย่างผมก็53แล้วมกรา65นี่ก็จะ54ผมเพิ่งมาฝึกเล่นนี่ตอนนี้ก็เพิ่งได้17ชั่วโมงคลิปที่แล้วได้15ใช่ไหม2วันนี้ไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าตอนเช้าฝนตกก็กะว่าจะถ่ายคลิปนี้เนี่ย2วันละ ตอนนี้มรสุมเข้าเชียงรายอยู่เดี๋ยวคืนนี้ฝนก็ตกอีก บายเจอกันคลิปหน้าดูว่าผมจะมาสอนอะไรง่ายๆแบบไม่ต้องใช้แรงเยอะแล้วก็ไม่อันตรายอย่าลืมนะครับ เล่นต่ำๆไว้ไม่มีอันตรายแน่นอนครับบายเจอกันคลิปหน้า แตงแตงแตง